คำถามสำคัญก็คือประกาศฉบับนี้จะมีส่วนเรื่องของการปรับโครงสร้างราคาน้ำมันบ้านเราได้อย่างไร ผมมีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคบอกเอาไว้นะครับ ประกาศฉบับนี้มีความสำคัญตรงที่ว่าจะทำให้กระทรวงพลังงาน ทราบต้นทุนที่แท้จริงของบรรดาผู้นำเข้าน้ำมันได้นะครับ ว่าตกลงแล้วเขามีการนำเข้าน้ำมันมาต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยคือกี่บาทกันแน่ แล้วจากนั้นพอผ่านการกลั่นเข้าไปแล้ว ราคาหน้าโรงกลั่นที่เขามีการคิดนั้น เป็นการค้ากำไรเกินควรหรือเปล่า เอาละพอบรรดาผู้ค้าเขามีการส่งข้อมูลรายละเอียดมาแล้ว ทางกรมธุรกิจพลังงานกระทรวงพลังงานก็จะมาดูต่อไปนะครับ ว่าราคาที่มีการกำหนดเป็นราคาหน้าโรงกลั่นนั้น เป็นราคาที่เหมาะสมและยุติธรรมแล้วหรือยัง เนื่องจากหากไปเปรียบเทียบกับกลไกของต่างประเทศ เช่น มาเลเซียหรือว่าทางอินโดนีเซีย เขาจะมีการระบุมาเลยครับ ว่าบรรดาผู้